โรงกลึงเขาเขียว นะครับ สองทุ่มกับสามนาทีแล้วโอ้ยช่างใจ นะ กำลังจะไปสอยมะม่วง เอาไปร่วมบุญ โอ้มีโปก้อยมาพอดีโปก้อยมาพอดี ช่วยกันเก็บมะม่วงตอนกลางคืนโอ้ยคักแต่ว่าเจ้าแม่ จังมันเจ้าคักน้อยพอเนาะ เป็นยังบุญเนาะก้อยก็ได้ เรากำลังสิไปเอาบักม่วง อยู่ หลังบ้านเราหลังโรงกลึง ไปเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญนำ อืมได้กำลังถอดเอาไฟฉาย มองหลังบ้าน โอ้น้ำไปเบิ่งก่อนนะบักม่วง อืม หลังบ้านเราเฮ้ย โอ้ ดกตัวเนี่ย โอ้เดินง่ายพร้อมเดินง่ายพร้อมมีพอ อ่ะ ขึ้นสิบสามคำมื้อนี่ อ่ะได้การแล้วได้การแล้วไปต้อยบักม่วงตอนสองทุ่มสี่นาที